มาเราก็จะไปต่อพี่น้องเนาะนี่ เส้นทางที่เราจะไปต่อแม่นบ่เธอ แม่นบ่เธอแม่นบ่เธอเลี้ยวบ่เธอเราต้องเลี้ยวแม่นบ่
ไหนเด้
นี่มะ
ไอ้ตำบัวไปบ้านมาเฮียนเฮียนโหนะ จะลือ
อเมซอน
อะไรมี
กันได้แต่
รู้ รู้ใจที่ตกนี่นางกาย
ใกล้เชื่อละ
นี่นะนี่นะเว
ได้อเมซอน
เหรอ นี่นะ
เออแม่น
เออที่ว่าอย่างอย่าเติมนะ
เฮ็ดตุ้มล่างกับปลายคือ
ก็มาเติมไอ้เตียง
ร้อยอิ่มสุกเลยแม่นะ
อิ่มสุกอิ่มเดียว
แม่นเหรอ เออแม่นนะแม่นนะจิวจ้ะ จิวจ้ะ
นี่ก็ไอ้ต้อมจิวยักษ์ความยักษ์ลูกกาย
นี่แม่นนะแม่นนะแม่ก็ได้เฮ็ดโตเฮ็ดในเฮ็ดหัว
บาร์ตี้เลยแน่บอลก้อนกับบิ๊กไป โอ้ตอนนี้ก็ฮอตแล้วนะพี่น้องเนาะ
ฮอดแล้วอันนี้
ดีใจกันเอาแค่ว่า
นี่แหละพี่น้อง
ดีใจกับผู้นี้แล้ว
ไปโอ้ผู้สาวงามเพลง
ที่ได้กินอิ่มท้องอิ่มใจแล้วมัน
ท่านชินดาอิ่มสุก
อิ่มใจ
ได้เลยฮอกก็ฮอดฮอกก็ฮอดเรียบร้อยแล้วพี่น้องตอนนี้ก็
คือจะพาผมก่อนกี่ไปเนาะ
จะใส่เนาะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วลงรถแล้วมาก็เปิดท้ายตี จะได้ลงง่าย
โอ้ให้ได้เซ็นยังไม่เคยเนาะ
อย่าเปิดนะ
ๆเอาลงกัน
มาผู้เดียวหาดอนนี่กัน
จับเอาตุ๊กตุ๊กอันนั้นมา
ลงก่อนลงก่อนลงก่อนนี่พาน้องๆมากินเนื้อย่างเนาะ เออ เอาปิดท้ายนะปิดท้ายไงปิดท้ายน้ำ
เอา
มาลูกมา เขาจะไปถามก่อนราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเตียงมาเดี๋ยวเขาจะไปถามเนาะหลานเพิ่นก่อน เพิ่นคิดหัวเท่าไหร่เนาะ มานั่ง นั่ง ไปถามก่อน เร็ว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 
นั่งเองเราก็ไม่หวั่นไหวเพราะว่าเราต้องการภาพจะไป
เราจะได้เข้าไปถามก่อนราคาเท่าไหร่กัน อ๋อไปจะไหนฮะเจะแรกก่อน รถสวยนะดีเอาลูกมา
ปิ้ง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 
บ่ลูกทิพย์
ไปเข้าพัก
แม่
ร้านสินดาดอิ่มสุข ราคาเท่าไหร่ก็ พาน้องๆเข้ามาก่อนครับผู้ชมพาน้องๆเข้ามาก่อน เอาโต๊ะใดก็
เอาโซนแค่นี้เลยนะ
เอาโต๊ะยังไงไปอย่างคุณยังไงพอนะ
ต่อเดียว
อ่ะ กินจะไหนนะ
คนละ99
ละ99
เก้า เก้ามันเป็นอย่างมันโซนล็อกมัน
ได้เอาไป ห้องน้ำก่อน
เอามาหอดร้านแล้ว ต่อโต๊ะ
ละ
โอ้ไป
เอาตังค์มาใส่ ใช้นั่ง เอาเต่าขึ้นมาให้ เอามาใส่อยู่นะ
ถึกใจบ่ได้มากินได้มากินหรอกที่เท่าใดตอนนี้เฮา สอง
มายังไงละ เคยไปกินมาที่จังไงละ
ตอนนี้เขาสิให้ เดี๋ยวสิให้พาไปเลือกเขาสิพาไปเลือกว่า
ผู้บ่าวผู้เคยพาไป
มีอหยังเนี่ย
น้องใหญ่เด้
แม่นบ่ อยากกินอีหยังนะ
แสดงว่าบ่ยาก
เมนูเขาต้องไปเลือกเมนูเนาะ เมนูอาหารมานี่
เดี๋ยว น้องจ้อยเด้ แฟนพามากินจังเทื่อละ
คือที่สอง
สองเทื่อว่าแฟนเพิ่นฮักแท้ เด้อผู้บ่คือผู้บางคนอยู่ทางหลังเนาะ
มื้อนี้สิมีแน่มื้อนี้เขาใส่
สลามุนิก
มื้อนี้เขาใส่สลาโมนิกมาซอยมื้อนี้
เปิดโตอุปกรณ์ใหม่ทั้งขโยงเลย
เพราะว่าหลายหลายตันมาคอมเมนต์ว่าเสียงบ่ได้ยิน เขาไปเลือกว่าอยู่ให้หยังเหรอ
ไปเลือกเอาแม่
อ๋อไปเลือกเลยกินเป็นหัวไปกินไอติมก่อน ไปตักไอติมก่อน มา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 ไปเลือกอันนี้ก่อนไปกิน บุฟเฟ่บุฟเฟ่
สิมากินบุฟเฟ่ต์
มานั่งมาเลือกให้นะ มาไปเลือกไอติมมากินกัน น้ำมานี่ก่อน นี่มาทางพี่ก่อน พูนมองเท้าสิไปพุ่น ไอติมนะพุ่น แมนเขามาเหลือไอติมกันบอแมน
ตักแล้วบอกของกิน ยังจะได้กินของหวาน ของหวานมีน้ำแข็งใสกับกระแลม อ๋อ
นี่เอาตัวนี้ก็ได้
กระเลม กับน้ำแข็งใส
ไปเอาของเอาของไอติมไอของหวานก่อนก็ได้ไหม
ตักเอาเลย
ไปเอาของหวานไป
นี่ดิ
ของหวานอยู่พูน
กันนั่นแหละบอกกินมานี่กันไอติม
บอกยังพันกินไปเอาของหวานก่อน ไป
เขาจะพาเลาะไปเลย
กินของหวานก่อน
แต่ว่าตอนกินที่บอกแต่ใครจะเอาน้ำใจ
เอาของหวานกินก่อน
อันนี้เรากินตลอดเนาะ
บ่ท่านกินข้าวได้เขาจะกินของหวานให้แซ่บๆก่อน
มาเท่าไหร่
จะเอาไปกินแล้วไหม
ของหวานอยู่ล็อกใดนะมันนึงเขาว่าอยู่ใดนะ เขาว่าอยู่หม่องใดนะของหวาน
บ่มี
บ่มี
เพิ่นมีแต่น้ำแข็งใสกับ
เต
ไอติมเพิ่นว่านะ
เออถ้าไปเอาไอติมมากินก่อนไหม
เลือกข้างแน่เลยน้องพลอย เลือกแน่เลย
กินให้หมดเด้ กินให้เขาปรับเด้
โอ้ คันว่าสิอยากกิน
เว้าเล่นก็ซอยกันกินนั่นละ บ่แม่นเขาก็ซอยกันกินนั่นละ
คันบ่รอดที่ขายที่ตามใจพวกเจ้า เอาไม่
ให้น้องๆตักก่อนก็ได้
ตามใจเพียง
เพราะว่าหม้อเฮาให้น้องเด้
เดี๋ยวพวกเขากันสิ
อยากออกเพิ่นอยากไข่เด้
ได้เลือกตามใจเธอเลยพี่น้องแต่อย่าคาดใจสั่น อยากได้ตัวใดคือเอาไปเลย
มีกุ้งสดในเลยเนาะ
เอาสิมาเลือกก่อน
เอาให้เพิ่นเอา
เมื่อพี่เดียม
มี
กินให้หมดได้น้องมิ้น
มาตลอดเลย
แค่ไปเจียมนี่ละปรับไหม
กินตลอดเนาะแซ่บเนาะ
ไป
มันเป็นยังก็อยาก
แซ่บ แต่สังเกตว่าลูกค้า
เอาตัวใดนะ
เต็มร้านเลย
เดี๋ยว
ลูกค้าเพิ่นอันนี้คือตอนหัวแรกเลยนี่พวกเข้ามานี่คือลูกค้าเต็มเลย
แต่ว่า
เดี๋ยวสัมภาษณ์
นี่เด้ข่อยจะกินตัวนี้นี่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  นี่นี่
สิกินใส่กรอกบ่
บ่
ละให้ถามเลย ปกติลูกค้าหลายบ่
นี่ละตัวนี้
เต็มเลยบ่ เต็มทุกมื้อ
ได้อยู่แต่ว่าผู้ที่เขาเบิ่งมา
มีเพื่อนอีกมีหมู่อีกบ่
โอ้มีหมู่แล้วบ่
น้อง
น้อง
น้องแท้ๆนี่บ่
น้องบ้านไหนอยู่บ้านไหนซั่น อ๋อ
มีแฟนแล้วบ่ล่ะ
โอ้ยมีแล้วน่ะ
โสดเด้อ ว่าอัดคลิปอยู่อันนี้ก็ได้ตายเลิศอันนี้
เมียรู้
โอ้ยกำลังถามผู้สาวโสด กำลังบอกว่าโสด แล้วเดี๋ยวนี้
กินหลายๆเด้อไงเด้อเขาคิดเราได้100,000ต่อคน
อย่าใหญ่อันมาเถอะก็มานั่งหาแปลลึกแล้วแม่
กินไหน
เขานับแล้วเขานับแล้ว
ป๋อง
นี่ไหนนึง
เขาบ่ได้ไล่มาเป็นเด็กน้อยนะ
เออ คันอีสานนะเขาบ่นับดอก น้องลิซ่าเขาบ่นับ
เนาะเรามานับเลยเนาะก็ได้ จะไปใส่ไปเล่นเที่ยว
โอ้บอกไอ้ตอมมาสุดแรกนะไอ้ตอมเพิ่นจะกินน้ำนี่กึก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 ใส่เลย